พี่น้องเอ้ยมาเข้าครัวเด้อนายเสาเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้เฮ็ดน้ำพริกเด้อครับ อันนี้น้ำพริกกะปิเด้อ แล้วก็มาอธิบายเอาตอนท้ายเด้อครับอ้าวเนี่ยเคาะมะเขือพวง น้ำพริกกะปิก็มีเขือพวงเป็นปกติเนาะครับเนาะ ตำบ่ต้องแหลกหลายก็ได้ครับ เด้อครับเด้อหอมกะปิ โอ้ยหอมคักครับ ตำละเอียดเรียบร้อยเห็นบ่พี่น้อง ปรุงรสชาติเลยเด้อ อันนี้ผมผมใส่ ความเปรี้ยวจากน้ำมะกรูดเด้อครับ หอมน้ำตาลครับผมน้ำตาล มัน น้ำพริกกะปิมันก็สิออกรสชาติ เผ็ดเผ็ดหวานหวานจักหน่อยเปรี้ยวนิดเดียวเองครับผม อันนี้เราก็มาคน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  แค่นี้แหละครับผม นี่เด้อพี่น้องปรุงรสชาติเรียบร้อย ใส่น้ำจักหน่อยพอคลุกคลิกเด้อครับ เฮ็ดให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกเด้อ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกไป ปรุงรสชาติ คนเลยครับอัน มันก็เป็นน้ำพริกกะปิแซ่บๆ อันนี้น้ำพริกกะปิเด้อกะปิกะปิกะปิระยองระนอง มันสิแซ่บหอม นี่เอาไปย่างจังที่ผมเฮ็ดเด้อครับเด้อ ใส่ใบตองย่างแซ่บๆเบิ่งเด้อ มะเขือพวงก็ ตำพอประมาณนี้แหละครับแตกแน่บ่แตกแน่ ให้เป็นผักไปในโตเด้อครับ เสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อใส่เลยครับเนี่ย โอ้เต็มถ้วยพอดีเลย โอ้ เต็มถ้วยพอดีเลยพี่น้อง น้ำพริกกะปิแซ่บๆเด้อครับเด้อ กินกับถั่วฝักยาว มันยาวอีหลีเด้อครับ ถั่วฝักยาวก็ปลูกเองเด้อพี่น้อง ถั่วฝักยาวปลูกถั่วฝักยาวปลูกเองแซ่บๆพี่น้องครับพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อน้ำพริกกะปิเด้อครับผมน้ำพริกกะปิแซ่บๆแซ่บๆมากิน ได้มื้อแลง มันบ่แม่นน้ำพริกถ้วยเก่าได้นี่ แซ่บๆยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ คนนะ ถั่ว สดๆเลยครับ น้ำพริกกะปิอย่างแซ่บ ถั่วสด หวาน ปลูกเอง ไร้สารพิษ กะปิหอมอย่างคักเลยพี่น้อง กะปิหอมอย่างคักเลย ห่อใบตองเราไปย่างเด้อครับเด้อ หอมคักเลย สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับผมนายเสาเข้าครัวเอาน้ำพริกกะปิมาฝากเด้อครับผมสวัสดีครับผม